สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เมียผู้ใหญ่บ้าน มาดามอินเดีย มาสวนนะคะ พานิกกี้มา ออกกำลังกาย พานิกกี้มาชมสวน นิกกี้ไป ไปแล้ว นิกกี้ไปแล้ว นิกกี้ไปแล้ว นิกกี้ไปแล้วค่ะ นิกกี้ไปแล้ว นิกกี้ไปแล้ว นิกกี้ทำอะไรคะ นิกกี้ ไปไหนละ ไปไหนละ สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ สุผู้สุคนจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งโขง ฝั่งยุโรป ฝั่งอเมริกาด้วยจ้า วันนี้เมียผู้ใหญ่บ้าน มาดามอินเดีย จะมาเก็บมะละกอ มะละกอ อัน เพื่อนเขาสั่งมะละกอ เพื่อนที่ขาย อาหารไทยที่มาเลเซียนะคะ เมียผู้ใหญ่บ้านก็เลยจะมาเก็บมะละกอไปให้เขา มะละกอก็ใหญ่บ่ทันพี่น้องจ๋า โตไม่ทัน ขายดีมาก ส้มตำ ส้มตำขายดีมาก ก็เขาก็จะมาสั่งมาเรื่อยๆ จะมา 2-3 วันมาทีก็ 2-3 ลูก 2-3 วันมาที 2-3 ลูก เมียผู้ใหญ่บ้านก็มีหลายต้นอยู่มะละกอ พอได้เก็บขายค่ะ โน่นก็มะละกอ นี่ก็มะละกอ นี่ก็มีค่ะ นี่ก็มะละกอนะคะ เก็บเรื่อยๆค่ะ ตรงนู้นก็มีค่ะ ตรงนู้น ตรงนู้นก็จะมีค่ะ ปลูกไว้หลายต้น ปลูกไว้หลายต้น พอได้ตัวเองตำกินแล้วก็เก็บขายด้วยค่ะ เก็บขายด้วย เขาบอกเอา จะเก็บแล้วนะคะ เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านเอาถุงมาใส่ด้วย ถุงมาใส่ให้เขา เก็บแล้วค่ะ เก็บแล้ว มะละกอก็โตไม่ทันค่ะ เพราะว่า มะละกอนี่เป็นมะละกอพันธุ์ทำส้มตำโดยเฉพาะนะคะ พันธุ์ Red Lady เนี่ยค่ะ เพื่อนเขาสั่งนะคะ ที่ประเทศมาเลเซียเขาขาย เพื่อนๆที่ขายนะเขาขายครกละ10 ริงกิต10 ริงกิตก็คือครกละ100 บาทค่ะครกละ100นะคะเขาก็ จะมาเอาก็สั่งที่นี่ประจำค่ะ เขาบอกมะละกอที่นี่อร่อย เก็บขาย เขาจะมา ซื้อครั้งละ3 หรือ 4 ลูกแล้วแต่ออเดอร์ค่ะ ครั้งละ3-4 ลูก เมียผู้ใหญ่บ้านก็มาเก็บให้เขาแล้วเด้อมาเก็บให้เขา พาเพื่อนๆมาดู มาชมสวนนะคะ มาชมบรรยากาศตอนเย็นๆตอนเย็นๆ เนี่ยค่ะ3 ลูก 3 ลูกก็พอเพราะว่าเขา จะมาเอาเรื่อยๆค่ะหมายถึงว่าอาทิตย์หนึ่ง2 หรือ 3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ2 หรือ 3 ครั้งเขาก็จะมา ซื้อกับเมียผู้ใหญ่บ้าน ซื้อกับเมียผู้ใหญ่บ้าน เมียผู้ใหญ่บ้านก็เลยแวะ พี่น้องเอ้ยมองพี่น้อง ผักตำลึง ซอนผักตำลึงพี่น้องพี่น้อง พี่น้องจ๋าดูนะคะผักตำลึง ผักตำลึงอ่อนๆทั้งนั้นเลยดูนะคะเนี่ย ผักตามรั้วตามสวนเมียผู้ใหญ่บ้านเยอะแยะเลยค่ะกินไม่หมด นี่ก็ผักกระถินผักกระถินผักเกษตร นะคะ ถ่ายมาให้ คุณหมู่เจ้าดูนะคะเนี่ย ผักตำลึง สวยงามมากค่ะ ผักเยอะแยะค่ะที่บ้านเมียสวนเมียผู้ใหญ่บ้าน กินไม่หมดค่ะ วันนี้ก็พามารีวิวมะละกอมาเก็บมะละกอ ไปให้เพื่อนเขานะคะ พามาชม สวน เดี๋ยวเขาก็จะมาเอาไม่แน่ใจว่าจะมาเอากี่โมง ก็เลย จะพาไป